ปลายเดือนที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีนะครับได้เดินทางมาในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หนึ่งในนั้นนะครับก็ได้เดินทางมาในพื้นที่จังหวัดยะลาของเรานะครับในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับท่านนายกเนี่ยได้เดินทางมาในตัวเมืองของจังหวัดยะลานะครับไม่ว่าจะเป็นที่ TK Park นะครับแล้วก็ท่านเดินทางไปยังพื้นที่อำเภอเบตงซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับหลายคนก็อาจจะรอดูนะครับว่าอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับด้วยเหตุนี้นะครับผู้ชมวันนี้ทางรายการของเรานะครับก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับนายอำพลพงษ์สุวรรณนะครับตอนนี้ท่านอยู่กับผมแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับสำหรับรายการของเรานะครับที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับเบื้องต้นนะครับท่านผู้ว่าครับหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาในพื้นที่จังหวัดยะลาเมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานี่นะครับเราเห็นความเปลี่ยนแปลงบรรยากาศในพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ว่า
ครับก็เป็นโอกาสดีนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ ครับ
นะครับทั้งปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับที่ท่านผู้บริหาร สูงสุดของประเทศนะครับคือ
อืม
ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีหลายท่าน
ครับ
นะครับได้เดินทาง มาเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้อง ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
นะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดยะลานั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ เริ่มมาเข้าพื้นที่จังหวัดยะลาในวันที่ 28 นะครับโดยเข้ามาที่นมัสการ
อืม
<coughs> ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหน้าศาลากลางจังหวัด
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมทีเคพาร์คของ
อืม
ท่านนายกเทศมนตรีนครยะลา
ครับ
นะครับและหลังจากนั้นก็เข้าสู่พื้นที่อำเภอเบตง
ครับผม
นะครับโดยท่านลงไปในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับท่านไปทานอาหารกลางวันนะครับที่ร้านโกงิวนะครับซึ่ง
อืม อืม ครับผม
<coughs> เป็นเมนู ปลานิลสายน้ำไหล
ครับ
นะครับล้วนๆนะครับแล้วก็เป็นพืชอาหารอัตลักษณ์ของเบตงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปชมนะครับสวนหมื่นภูผาหรือว่าสวนไม้ดอกเมืองหนาว
ครับผม อืม
ของเบตง
ครับผม
นะครับซึ่งมีความสวยงามแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยว
อืม
แน่นทุกวันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปที่ด่านศุลกากรเบตงนะครับเพื่อไปเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็ไปดู
ครับผม ครับ
สถานที่นะครับทางด่านนะครับซึ่งทางจังหวัดเองก็ได้
อืม
<coughs> มีแนวทางที่จะขยายด่านเบตงอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับก็เลยพระท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ไปดูนะครับหลังจากนั้นก็ได้เดินทางเข้ามาสู่ที่พักที่โรงแรม
อืม
ในตัวอำเภอเบตงนะครับแล้วก็ไปรับประทานอาหารค่ำนะครับที่ร้านต้าเหยิน
อืม ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็ได้เยี่ยมชมเดินทักทายพี่น้องประชาชนในตัวเมืองเบตงนะซึ่งได้รับความ สนใจนะครับพี่น้องประชาชนออกมาต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
เยอะมาก
ครับผม
นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความเป็นกันเองนะครับที่จัดถ่ายรูปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้านะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนรวมทั้ง
ครับ
<coughs> นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
อืม
<coughs> นะครับซึ่ง ได้เข้ามาท่องเที่ยวในอำเภอเบตงและเป็นโอกาสดี
ครับผม
นะครับที่ได้พบกับนายกรัฐมนตรีของไทย
ครับ
นะครับก็เป็น สิ่งที่ทางนักท่องเที่ยวมาเลเซียเองก็ไม่ได้คาดคิด
เออ
ว่าจะได้พบ
ก็ดีใจไปด้วย
นะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศที่หลังจากที่ท่านนายกเดินทางกลับแล้วนี่ครับก็ เป็นบรรยากาศที่ได้รับการตอบรับ นะครับจาก พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นนะครับ
อืม
ไม่ได้ มีความไม่ปลอดภัย
อืม
เหมือนกับที่ ทุกคนได้คิดนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น การที่ท่านนายกมาในครั้งนี้ก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ที่มันเกี่ยวเนื่องกับการไม่ปลอดภัยนี้มันหายไปเยอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีทรัพยากร ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับเหมาะที่จะ
ครับ
รับนักท่องเที่ยวนะครับที่ มีจิตใจที่อยากรักธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะป่าฮาลาบาลานะครับในพื้นที่อำเภอทานโตและอำเภอเบตงและป่าบาลาฮาลาที่อยู่ในเขตของจังหวัดนราธิวาสนั้น
ครับ ครับ นราธิวาส
มีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ทุกท่าน
อืม ครับผม
รวมทั้งคณะนายกรัฐมนตรีที่มาก็มีความพออกพอใจแล้วก็ ภาพที่ออกไปนะครับสู่สายตาพี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็เป็นภาพที่ทำให้จังหวัดชายแดนภาคใต้มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นครับ
ครับผมในโอกาสที่ท่านนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีได้เดินทางมาในพื้นที่จังหวัดยะลานี่นะครับผมเชื่อนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองก็คงอาจจะทราบนะครับว่าพื้นที่จังหวัดยะลาของเราก็เป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเองหรือว่าทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยได้มีโอกาสนำเสนออะไรไปยังท่านนายกรัฐมนตรีบ้างไหมครับ
ครับก็ ในช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางอยู่ในพื้นที่
ครับ
ของจังหวัดยะลาเรานั้นนะครับก็ท่านก็ได้ไปชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเหมือนที่ผมได้นำเรียนไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าโดย
ครับ
เป็นทางการโดยเอกสารเนี่ยนะครับทางผมเองนะครับร่วมกับทางส่วนราชการ
อืม
นะครับก็ได้นำเสนอโครงการให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับโดยเฉพาะโครงการในเรื่องของการขยายด่าน
ครับ อืม
พรมแดนเบตง นะครับซึ่งผมคิดว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับปี
ครับผม
2566 มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่อำเภอเบตงนั้นล้านกว่าคน
ครับ
นะครับและผมคิดว่าปีงบประมาณนี้คือปี
โอ้
2567 แล้วก็ปีต่อๆไปนะครับนักท่องเที่ยวจะต้องแตะตัวเลข2ล้านคน
ครับ อืม อืม
นะครับเพราะนั้นเมื่อไปดู การอำนวยความสะดวกของด่านที่พรมแดนเบตงแล้วนี่มันคับแคบมาก
ครับ
นะครับเพราะนั้นจึงจำเป็นต้องขยายด่าน
ครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของการผ่านแดน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าการขนถ่ายสินค้า
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้เสนอท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็ตอบรับนะครับ
ครับ ครับ
ตอบรับว่า ทีแรกนะครับทางจังหวัดยะลาเนี่ยทางโยธาธิการและผังเมืองได้ออกแบบไว้ว่าการขยายด่านเบตงนั้นจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ4 ปี
4 ปี
นะครับแต่ท่านนายกบอกว่ามันช้าไป
อืม
นะครับท่านก็พูดที่ด่านพรมแดนนี้ท่านบอกว่า ผมจะเร่งรัดให้ ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน2 ปี
โอ้
นะครับซึ่งก็ถือเป็นโอกาส
โหรวดเร็วทันใจ
นะครับถือเป็นโอกาสของ การขยายด่านพรมแดนเบตงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวก็คือท่านได้ สั่งการให้หน่วยที่เกี่ยวข้องยกเลิกตม.6 นะครับนั่นหมายความว่า
อ๋อ
เวลานักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่ ผ่านด่านชายแดนนี่ไม่ต้องมากรอกตม.6 อีกแล้วนะครับซึ่งนำร่องไปแล้วที่ด่านสะเดา
เออ ครับ
นะครับแล้วก็ท่านก็บอกว่าสั่งการไปทุกด่านนะครับขอให้ยกเลิกตม.6 อันนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางจังหวัดยะลานะครับได้รับนะครับจากการที่ท่านนายกมาเยี่ยมนะครับ
ครับผม
นอกจากนี้นะครับทางจังหวัดยะลาเองเราก็ได้เสนอโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อที่จะรองรับ นักท่องเที่ยวจากเบตง
อืม
นะครับให้มากยิ่งขึ้นก็คือการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอทานโต
อำเภอทานโต
นะครับซึ่งอำเภอทานโตนั้นเรามีทะเลสาบที่อยู่ในหุบเขานะครับซึ่งก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ อีกสิ่งหนึ่ง
ครับ
นะครับที่ทะเลสาบมันเป็นไปได้ยังไงอยู่ในหุบเขาก็คือเขื่อนบางลางนั่นเองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ได้ ลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับว่าในรอบทะเลสาบซึ่งมีความยาวประมาณ8 กิโลเมตรเนี่ย นะครับ ควรจะสร้างถนนโดยรอบนะครับซึ่งถ้าถนนโดยรอบนี่มันจะอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ประกอบการสามารถที่จะไปพัฒนาทางด้านท่องเที่ยวชมป่าฮาลาบาลา
ครับ
นะครับในทะเลสาบทานโตซึ่งอยู่ในหุบเขาได้
อืม
นะครับตรงนี้ทาง จังหวัดเองนะครับก็ได้ มีหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปยังกรมทางหลวงชนบท
ครับ
นะครับให้ท่านได้ส่งเจ้าหน้าที่มาสำรวจออกแบบ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะศึกษาความเป็นไปได้ว่าการที่จะ ก่อสร้างถนนรอบทะเลสาบทานโตเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับณขณะนี้ได้ขอความร่วมมือไปแล้วแล้วก็จะได้นำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีไปด้วยแล้ว
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทะเลสาบทานโตนะครับโดยการก่อสร้างถนนโดยรอบนะครับเพื่อรองรับ
ครับผม
การขยายสถานประกอบการแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่รอบๆทะเลสาบ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับโครงการที่3ที่ขอรับการสนับสนุนไปก็คือโครงการสร้างศูนย์กีฬาครบวงจร นะครับภายในโครงการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ของเทศบาลนครยะลา
ครับผม
นะครับในเนื้อที่ 94 ไร่
ตั้งอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่ ภายในเขตเทศบาลนครยะลาริมแม่น้ำปัตตานี
ครับ
นะครับมีเนื้อที่ 94 ไร่
94ไร่
ครับตรงนี้ทางท่านนายกเทศมนตรีนครยะลาก็ท่านได้ทำแบบแปลนแผนผังรูปแบบไว้เรียบร้อย
ครับ
นะครับซึ่งมัน <coughs> เหมาะกับสอดคล้องกับที่จังหวัด ภาคใต้ชายแดนหรือว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคือปัตตานียะลาและนราธิวาสจะขอเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาแห่งชาตินะครับในปีพ.ศ.
ครับ
2567
อืม
ไม่ใช่ในปีพ.ศ.
72 นะครับก็อีก4
72 อีก
ปี
4 ปี
นะครับซึ่งผมก็ได้พูดคุยกับทางผู้ว่าการจังหวัดนราธิวาสผู้ว่าการจังหวัดปัตตานีแล้ว
ครับ
นะครับทั้ง3จังหวัดเราพร้อมที่จะ รับเป็นเจ้าภาพนะครับเพื่อที่จะให้นักกีฬานะครับจากทั่วประเทศเนี่ยเขาได้เข้ามาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับผม
แล้วมาเห็นกับ ทรัพยากรธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดนะครับสามารถที่จะไปพูดต่อให้พี่น้องทั้งประเทศนี่ได้เข้ามาเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้มากขึ้น ตรงนี้ก็สอดคล้องกับการที่จังหวัดจะรับเป็นเจ้าภาพกีฬา
ครับผม อืม
ซีเกมนะครับกีฬาแห่งชาติ
กีฬาแห่งชาติ
นะครับในปี 2572 นะครับอีกโครงการหนึ่งก็คือหอชมเมือง
ครับผม หอชมเมือง
นะครับท่านทราบไหมครับว่าจังหวัดยะลานั้นมีผังเมืองที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วก็สวยเป็นอันดับ3อันดับ23ของโลก
ของโลก
นะครับแต่ว่าทุกวันนี้นะครับเราเห็นแต่ภาพ
ใช่
นะครับเห็นแต่ภาพแต่ของจริงมายะลาแล้วเราก็ไม่เคยเห็น <laughs> เราก็ไม่เห็นของจริงว่าผังเมืองยะลานี่มันสวยจริงหรือเปล่าสวยเหมือนภาพหรือเปล่า
ครับ อืม
นะครับตรงนี้ทางเทศบาลนครยะลาเองก็ได้ คิดที่จะทำหอชมเมือง
อืม
นะครับเพื่อเป็นสถานที่ที่ คนต่างถิ่นต่างจังหวัดเข้ามาในจังหวัดยะลาแล้วนี่ ก็อยากขึ้นไปที่หอชมเมืองเพื่อที่จะมาชมความสวยงามของ
อืม พื้นที่เมือง
พื้น ผังเมืองของยะลา
อืม
ว่าสวยงามจริงๆหรือไม่
ครับผม
นะครับตรงนี้ก็ต้องผลักดันนะครับแล้วก็คิดว่าสถานที่นี้น่าจะใช้ที่เขาหัวล้าน
อยู่ตรงไหน
นะครับอยู่ใกล้ๆสอบต
อ๋อ
นะครับอยู่ที่ของศูนย์วิจัยของกระทรวงเกษตรรับผิดชอบอยู่เป็นพื้นที่
อ่า
ธนารักษ์นะครับพื้นที่ราชพัสดุ
ครับผม อืม
ที่ให้กรมวิชาการเกษตรนะครับดูแลอยู่นะครับตรงนี้ก็จะได้ดำเนินการต่อไปนะครับก็เสนอไปยังรัฐบาลเพื่อที่จะสนับสนุน
ครับผม ครับผม
ให้เทศบาลนครยะลาได้สร้างหอชมเมืองนี้ให้ได้
อืม
นะครับอีกโครงการหนึ่งก็คือการขยาย ทางวิ่งสนามบินเบตง
อืม
นะครับซึ่งณขณะนี้เราก็ทราบอยู่แล้วว่าสนามบินเบตงเรานั้นนะครับได้ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับมีสายการบินนกแอร์มาวิ่งอยู่ระยะหนึ่งนะครับณขณะนี้ก็หยุดวิ่งไป
อืม
นะครับแต่ว่าสนามบินเบตงในปัจจุบันนั้นนะครับก็มีทางวิ่งความยาวของทางวิ่งประมาณ 1,800 เมตร
อืม
นะครับซึ่งเครื่องบิน1กิโลกว่าเครื่องบินขนาด180ที่นั่งหรือโบอิ้งนี่ไม่สามารถที่จะลงสนามบินเบตงได้
1 กิโลกว่า ครับ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เครื่องบินขนาดใหญ่มาลงได้จะต้องขยายทางวิ่งอีก700 เมตร
อืมเป็น
ก็คือภาพรวมแล้วนะครับตลอดเส้นทางวิ่งแล้วนี่จะต้องมีความยาว 2,500 เมตรก็คือ2 กิโลครึ่ง
อืม 2 กิโลครึ่ง
นะครับ2กิโลครึ่งตรงนี้ก็อยู่ในแผนของ
ครับ
กรมท่าอากาศยาน เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องเสนอไปยังรัฐบาลนะครับ
อืม ครับผม
สุดท้ายครับสิ่งที่ อยากจะเสนอและก็อยากจะให้มันเป็นไปได้มากที่สุดก็คือการขยายทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 410 จากยะลาครับไปสู่เบตงนะครับให้เป็น 4 ช่องจราจร นะครับ
อืม
รวมทั้งในเรื่องของการเจาะอุโมงค์เพื่อลดความคดเคี้ยวของ เส้นทางนะครับระหว่าง บันนังสตาทานโตไปถึงเบตงเนี่ย
อืม
นะครับซึ่งอุโมงค์นี้ก็มีแนวเจาะอุโมงค์อยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับการศึกษาตรงนี้
ครับผม
ก็เสนอรัฐบาลไปนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนให้กรมทางหลวงเนี่ยได้พิจารณานะครับในการขยายถนนจากยะลาไปสู่เบตงนี้เป็น4ช่องจราจร
ครับผม
ผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะขยายให้ เส้นทาง 410 นี่ มีเป็นเส้นทางที่สามารถที่จะ กว้างขวางและอำนวยความสะดวกกับการจราจรได้นี่ผมคิดว่าท่าเรือปัตตานีนะครับการขนส่งสินค้าจากปัตตานีเพื่อที่จะ ข้ามไปยัง มาเลเซีย
ครับ
นะครับทางปีนังนี่จะสะดวกนะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายมากขึ้น
ครับผม
ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอเบตงทำให้การขยายด่านศุลกากรเบตงที่เรากำลังขยายนี่รองรับสิ่งเหล่านี้ได้นะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดยะลาและของจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกมิติหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะสร้างรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตให้พี่น้องชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เป็นอย่างดีครับ
ครับผม ครับผม ครับผมก็เรียกได้ว่าทั้ง 4-5 โครงการที่ทาง จังหวัดยะลาได้มีการนำเสนอให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เองแล้วก็จะมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตและที่สำคัญถ้าโครงการนี้สำเร็จแล้วเนี่ยนะครับผู้ชมจะเห็นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดยะลาของเราก็มีความเจริญมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ครับ
อีกหนึ่งประเด็นครับท่านผู้ว่าครับถ้าพูดถึงในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลานี่ก็หลายท่านจากนอกพื้นที่เนี่ยอาจจะทราบดีนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นจังหวัดที่มีผลไม้เยอะที่สุดโดยเฉพาะทุเรียนก็ขึ้นชื่อส้มโชกุนก็ขึ้นชื่อในส่วนนี้ทางจังหวัดยะลาได้มีโอกาสนำเสนอให้กับทาง นายกรัฐมนตรีไหมฮะ
ครับก็จริงๆแล้วก็ได้นำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีและคณะก็ทราบดีว่าจังหวัดยะลาเรานั้นเป็นเมืองหลวงของทุเรียน
ครับ
นะครับในภาคใต้ตอนล่างนะครับทุเรียนยะลานั้นเป็นทุเรียนที่มีรสชาติอร่อย
ครับ ครับ
นะครับโดยเฉพาะทุเรียนสะเด็ดน้ำนะครับซึ่งเราได้รับการขึ้นทะเบียน
ครับผม
GI นะครับจาก
ใช่
กรมทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการพัฒนาต่อแต่ว่าเรา เมื่อเช้าก็ได้คุยกับทางหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร
ครับ
ทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการที่จะพัฒนาทุเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้าง การ ไปดู น้ำนะครับ
อืม
น้ำที่จะมาเลี้ยงต้นทุเรียนนะครับในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไปดูเรื่องกำจัด
ครับ
หนอน
อืม
นะครับซึ่งจะต้องกำจัดตั้งแต่ต้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้าง ตู้แช่
ครับ
นะครับตู้เย็นนะครับแล้วก็สร้าง ตลาดกลางนะครับในเรื่องของผลไม้
ครับ
ตรงนี้ทางจังหวัดนะครับร่วมกับทางหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร
ครับ
ก็ได้นั่งคุยกันนะครับเป็นที่สรุปนะครับเป็นได้ข้อสรุปแล้วก็จะได้มอบให้ส่วนราชการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนำไปขับเคลื่อน
ครับ
นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ ที่ทางจังหวัดยะลานะครับ ก็จะเสนอ สนับสนุนจากทางรัฐบาลด้วยนะครับ เพราะว่านี่คือเศรษฐกิจที่พี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเบตงอำเภอทานโตอำเภอมะนังสตา และอำเภออื่นๆของจังหวัดยะลานั้น ประกอบอาชีพนะครับแทนที่จะ อาจจะเป็นอาชีพที่มาแทนสวนยางพาราก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเกษตรกรปัจจุบันนี้นะครับ ได้โค่นสวนยางพาราทิ้ง
ครับ
นะครับ เพื่อหันมาปลูกทุเรียนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่เบตงทานโตเองนั้นก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะที่จะปลูกทุเรียนนะครับเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่
ครับผม ครับผม
อยู่สูงจากน้ำระดับน้ำทะเล
ครับผม
นะครับ ซึ่งทำให้รสชาติทุเรียนนี้อร่อยนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือกำลังที่จะ
ครับผม
ทำให้เบตงเนี่ยจะขอ GI ในเรื่องทุเรียนเนี่ยของพื้นที่อำเภอเบตงนั้นเป็นทุเรียนในสายหมอก
อืม
นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งทุเรียนสะเด็ดน้ำเพราะฉะนั้นทุเรียนในสายหมอกกับทุเรียนสะเด็ดน้ำเนี่ยมันต้องมีข้อดีต่างกัน
ครับ
ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ถ้าเราได้ GI ทุเรียนในสายหมอกขึ้นมาอีกนี้
ครับ
ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของทุเรียน
ครับผม
นะครับ เดินคู่ขนานกับทุเรียนสะเด็ดน้ำ
ครับผม
นะครับมันเราไม่มาข่มกันเราไม่มาแข่งกันนะครับแต่ว่าทุเรียนสายหมอกเนี่ย
อืม
มันมีเฉพาะในพื้นที่อำเภอเบตงเท่านั้น
เฉพาะที่นี่ที่เดียว
ที่เดียวครับ
ครับผม
ที่อื่นไม่มีครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนอกจากเป็นทุเรียนสะเด็ดน้ำแล้วเนี่ยก็จะ ขอ GI ให้เป็นทุเรียนในสายหมอกอีกด้วย
อืม
ก็กำลังดำเนินการอยู่รวมทั้งมังคุดในสายหมอก รวมทั้งส้มโชกุน
ในสายหมอกเหมือนกัน
ในสายหมอกเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
story หรือว่า เรื่องราวมันต้องสอดคล้องกัน ว่าในสายหมอกนี้เราต้องชูเรื่องอะไร
ครับผม ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็สิ่งนี้ก็คือที่เราจะพัฒนา
อืม
ในเรื่องของเกษตรกร ซึ่งมันเป็นพืชอัตลักษณ์อยู่แล้ว
ครับผมนอกจากผลไม้อยู่ในเมืองสายหมอกแล้วนี่อีกหนึ่งเรื่องที่ขึ้นชื่อแล้วก็เป็นที่ต้องการของเกษตรกรที่อยากจะให้เป็น GI นั่นก็คือปลานิล
ปลานิลสายน้ำไหลก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้ยื่น ขอ GI ปลานิลสายน้ำไหล
เป็นปลานิลสายหมอกเหมือนกันใช่ไหม
นะครับ ไม่ครับปลานิลสายน้ำไหล
<laughs> ไม่ใช่
นะครับ ผ่านทางท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าเมื่อเช้าก็ได้พูดคุยกับท่านประมงจังหวัดและก็ทีมงานที่เกี่ยวข้องอยู่เหมือนกันว่าท่านนายกรัฐมนตรีฝากว่าปลานิลสายน้ำไหลนี้เป็นปลานิลที่มีราคาแพงมาก
ครับ ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่เราจะขยายพื้นที่ในการเลี้ยงปลานิลสายน้ำไหล
ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็ทางจังหวัดเองนะครับก็ได้มอบให้ทางประมงจังหวัด
ครับ
นะครับ ได้ไปสำรวจว่าในพื้นที่ของอำเภอทานโตอำเภอมะนังสตาที่มีลักษณะภูมิประเทศคล้ายๆกับเบตงเนี่ยเราสามารถที่จะขยายผลไปสู่การเลี้ยงปลานิลสายน้ำไหลในพื้นที่อื่นได้อีกหรือไม่นะครับ
อืม ครับผม อ่า
โดยท่านนายกได้สั่งการให้ทางธนาคารออมสินกับธนาคารเพื่อการเกษตร
ครับ
ได้เป็นแหล่งเงินทุนในการที่จะสนับสนุนเกษตรกรหากเรามีพื้นที่ขยาย
ครับผม
นะครับ เพราะว่าราคาของปลานิลสายน้ำไหลนั้น เหลือเชื่อนะ กิโลละถ้าปลานิลตัวละ1 กิโลเนี่ยนะครับ กิโลละ100 บาท
เขาคิดเป็นกิโล
คิดเป็นกิโลถ้า
ถ้า1 กิโล100
100ถ้า2กิโล400ครับ
โอ้
2คูณครับถ้า3กิโล3คูณครับ900ครับ
ก็หมายความว่า2กิโลก็1กิโลคิดเป็นราคา200บาทก็ตัวหนึ่งก็2กิโลก็เป็น400บาท
400 บาท
โอ
ถ้า 3กิโล900 ถ้า4กิโล 1,600 ถ้า5กิโล 2,500 6กิโล 3,600 7กิโล
้ โอ้โห โอ้โห อือหือ ครับผม โอ้โหต่อตัวหนึ่ง
4,900 คือเป็นราคาที่ทางเกษตรกรก็คือกงหนิวนี้
อืม
คิดขึ้นมาเอง
ครับผม
ผมถามว่าทำไมต้องคิดอย่างนี้
ครับ
กงหนิวบอกว่า ถ้าไม่คิดอย่างนี้ นักท่องเที่ยวมาเลเซียหรือว่านักท่องเที่ยวชาวไทยที่เข้ามากินปลานิลสายน้ำไหลเนี่ย
อืม
เขาจะสั่งเฉพาะปลานิลตัวใหญ่ๆ
อืม
ก็คือ3กิโลขึ้นไป
โอ
ส่วนปลานิลตัวเล็กๆนี่ขายไม่ได้
้ ตัวบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย
โดยวิกทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นท่านก็เลยคิดราคาให้มันขึ้นตาม
ครับ
step อย่างนี้แต่ก็มีคนกิน
ครับผม อืม
นะครับเพราะว่าปลานิลสายน้ำไหลนี่มันมีรสชาติอร่อยจริงๆนะครับ
ความแตกต่างยังไงครับกับปลานิลทั่วไป
มันเนื้อหวานครับแล้วก็ไม่เหม็นโคลน
อ๋อ
นะครับเพราะมันเขาเลี้ยงในสายน้ำไหลซึ่งน้ำมันจะปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นออกซิเจนมันก็เต็มที่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องนี้ทางจังหวัดก็ต้องขยายผลต่อรวมทั้งปลาพลวงชมพูด้วย
ครับ
หรือปลากือเลาะนี่ซึ่งเขามีราคาแพงและวันนั้นก็ขึ้นโต๊ะให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับประทานด้วยนะครับทั้งสองปลามีเมนูแล้วก็จะ
อืม อืม ครับผม
ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ได้นำเชฟ จุมพล
ครับสองเชฟชื่อดัง
นะครับเชฟจุมพลมา เชฟชื่อดังมา ทำปลานิล เขาเรียกว่าปลานิล
มา
ญี่ปุ่นมาแล่เนื้อ
รังสรรค์เมนูอาหาร อ่า
มาแล่เนื้อนะครับแล้ว
อ่า
ท่านนายกก็ได้ชิมก็มีรสชาติอร่อย
ครับผม โอ้เสียดายผมไม่ได้อยู่ด้วย
นะครับตรงนี้ก็เป็นอี กเมนูหนึ่ง
ครับผม
นะครับที่จะไปเสริมให้กับผู้เลี้ยงปลานิลสายน้ำไหลและก็ปลาพวงชมพูครับ
ครับผมโอ้โหตอนนี้ได้ขึ้นเป็นสินค้า GI หรือยังฮะ
ก็ยื่นขอแล้วครับ
ยื่นขอแล้ว
ยื่นขอแล้วก็อยู่ในเรื่องในระหว่างที่ทางจังหวัดร่วมกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ครับผม
นะครับจะได้ทำเรื่องนี้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อในโอกาสต่อไปครับ
อืม ครับผมอีกหนึ่งประเด็นครับท่านผู้ว่าฮะก็เมื่อที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาที่นี่ท่านก็ได้มีการสวมใส่เสื้อสีมายาซึ่งเป็น เสื้อพื้นถิ่นของพื้นที่จังหวัดยะลาด้วยหลังจากที่ท่านสวมใส่ในวันนั้นแล้วเนี่ย มีผลตอบรับของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศยังไงบ้างครับ
สวยงามมากครับผ้า ของกลุ่มบาติกสีมายานะครับอยู่ที่
ครับผม
หน้าถ้ำ
ครับ
นะครับซึ่งลายที่ จังหวัดได้ให้ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะสวมใส่ก็คือเป็นลายดอกพิกุลนะครับกับต้นศรียะลา
อืม ครับผม
นะครับต้นศรียะลานี้เป็นต้นไม้ประจำจังหวัด นะครับเป็นดอกพิกุลนี้เป็นดอก
อ๋อ
ไม้ประจำจังหวัด
ของยะลา
นะครับครับแล้วก็สีเนี่ยเป็นสีธรรมชาตินะครับเป็นสีที่เกิดจากดินนะครับก็คือสีอิฐ
ครับ
นะครับซึ่งมีความสวยงามมากนะครับหลังจาก
อ๋อ คือทำมาจากดินใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
นะครับหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะได้สวมใส่แล้วท่านก็โฟกัสรูปนะครับ
อืม
ใน IG ของท่านนายกเนี่ยใน story ใน Facebook ของท่านนายกเนี่ยท่านโฟกัส รูปท่านที่ใส่เสื้อ
วันนั้นด้วย
บาติกสีมายานี่
ครับ
นะของยะลาเนี่ยครับขึ้นเต็มจอเลย
โอ้
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการโปรโมท
แล้ว เป็นการโปรโมทครับแล้วหลังจากนั้นนะครับทาง พี่น้องประชาชนก็มีความสนใจที่จะมาสั่งซื้อ
ครับ
นะครับโดย มียอดการผลิตตอนนี้ไม่ทัน
โอ้
นะครับเพราะว่ามันนี่ครับนี่ครับภาพนี้ครับนี่ครับนี่ครับ
โห ก็ภาพนี้ถือว่านายกเป็นพรีเซนเตอร์เอง
เป็นพรีเซนเตอร์เองนะครับแล้วท่านลง3จังหวัดเนี่ยท่านแต่งตัวนะครับใส่เสื้อของแต่ละจังหวัดเลยครับ
ครับผม
ที่ปัตตานีเนี่ยท่านใช้เสื้อของชบา
ครับ
ปัตตานี
ครับ
นะครับซึ่งเป็นลายพระราชทานด้วย
ครับ
ลายชบาปัตตานีเนี่ย
ครับ
นะครับสีเขียวนะครับมาที่ยะลาท่านก็ใส่ บาติกสีมายานะครับลายอิฐนะครับ
ครับ อืม
สีอิฐนะครับซึ่งเป็นสีที่ทำจากดินนะครับแล้วก็ไปนราธิวาสท่านก็ใส่สีแดงนะครับก็ใส่เสื้อลายของพื้นถิ่นของนราธิวาสนะครับซึ่ง
อืม
ผู้สื่อข่าวนะครับก็เอา3ภาพนี้นะครับ
ครับ
ภาพนายกเต็มๆเลยนะครับที่ใส่ไปแต่ละวันแต่ละจังหวัดนี้ไปออก
ไปโปรโมทเลย
เผยแพร่ไปโปรโมทเลยครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการโฆษณาโดยไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณา
ใช่ครับแล้วก็มันเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับกลุ่มทอผ้าได้เยอะ
ครับผม ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วลายผ้าทั้งหมดนี้ครับเป็นลายผ้าที่ได้รับพระราชทานจาก พระเจ้าลูกเสือเจ้าฟ้าสิริวัณวรี
ครับผม
นารีรัตน์นะครับที่ได้พระราชทานลายผ้าขึ้นมานะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ท่านก็ได้พระราชทานให้กับผู้ว่าการจังหวัดอีก76จังหวัด
อืม อืม
อีก2ลาย
ครับผม
นะครับเพื่อที่จะนำมาให้กลุ่มผ้าบาติกกลุ่มทอผ้าในพื้นที่ทุกจังหวัดนี่ได้นำไปขยายผลต่อเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับกลุ่มทอผ้านะครับซึ่งเป็นเศรษฐกิจฐานรากจริงๆนะครับให้สามารถที่จะ
ครับผม
ใส่ผ้าไทยนะครับผ้าไทยใส่ให้สนุก
อืม
นั่นหมายความว่าผ้าไทยนี่ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยทุกโอกาส
ครับ
ทุกงาน
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับผม
ได้มากยิ่งขึ้นครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับแล้วก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับพื้นที่จังหวัดยะลาของเราด้วยนะครับผู้ชมครับปิดท้ายนี้อยากจะให้ท่านผู้ว่าเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาท่องเที่ยวในยะลาบ้านเราครับ
ครับจังหวัดยะลาเรานั้นเรามีทรัพยากรธรรมชาตินะครับที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ เรา สามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวได้อีกเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น ขอเชิญชวนให้พี่น้องนะครับประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับรวมทั้งต่างประเทศนะครับท่านลองแวะมาดูจังหวัดยะลาครับ
ครับผม
ถ้าท่านมาแล้วท่านจะติดใจนะครับโดยเฉพาะที่อำเภอเบตงอำเภอทานโตอำเภอมนังสตา
ครับผม
นะครับและช่วง เดือนกรกฎาคมสิงหาที่จะถึงนี้นะครับท่านลองมาชิมทุเรียน
ครับ
ชิมผลไม้ของจังหวัดยะลาดูครับแล้วท่านจะติดใจนะครับท่านไปชิมในสวนได้เลยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนั้นณขณะนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านเชื่อเถอะมายะลามาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสแล้วท่านจะได้รับความปลอดภัย
ครับผม
100%
อืม
นะครับเพราะพวกเราอยู่ที่นี่เราเป็นข้าราชการที่นี่เรามั่นใจนะครับเราไม่ได้เอาเรื่องความไม่ปลอดภัยเป็นเงื่อนไขในการที่เราจะไม่ลงพื้นที่
ครับ ครับ
นะครับเพราะทุกพื้นที่เราคิดว่าเรา ไปด้วยได้ด้วยความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับที่อยากสัมผัสธรรมชาติ
ครับผม
เชิญนะครับมาเยี่ยมพวกเราเถอะครับชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสพวกเรายินดีต้อนรับครับ
ครับผม ครับผมวันนี้ผู้ว่าการันตีนะครับว่ามาในพื้นที่จังหวัดยะลาของเรา มีความปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ทางรายการของเราต้องขอบคุณไปยังท่านผู้ว่านายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการของเราขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ผมพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและก็ทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ